มาอีกแล้วนะครับ8ห่อต่อไปนะครับลุย เรียบร้อยแล้วนะครับ8ห่อ มาลุ้นกันเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ห่อที่1ครับ กับใบแรกธรรมดาครับ ธรรมดาครับ ห่อที่2ครับ ใบที่1ธรรมดา2ครับธรรมดาครับ ห่อที่3ครับ ธรรมดานะครับ ยังธรรมดาอยู่ครับ ห่อที่4ครับ ธรรมดาครับ ยังธรรมดาอยู่นะครับ แต่เป็นใบใหม่ครับ ซองที่5ครับ จะหลุดไหมนะ ซองที่5ธรรมดานะครับ ธรรมดาครับ ว้าว อันนี้ใบใหม่เลยนะครับ มา ซองที่6ครับ สวยเลย ลุ้น ธรรมดาและ ธรรมดาอยู่นะครับ ป้าย ซองที่7ครับ จะลุ้นกันจนซองสุดท้ายเลยนะ ธรรมดาครับและ โอ้โหธรรมดาครับโอ้ยใบใหม่ ใบใหม่ครับใบใหม่ ซองสุดท้าย เอาละ SSR ไม่มี ก็ ขอ SR หน่อยเถอะนะครับ ขอ SR หน่อยเถอะโอ้โหไม่มีครับ อีกใบหนึ่งครับ มาแล้ว มาแบบนี้น่าจะเป็น RS นะครับน่าจะเป็น RS หรือเปล่า RS ครับเป็นลายกระจกนะครับ เมื่อกี้เป็นหมายเลข7นะใช่ไหม ทองไหมธรรมดานะครับ โอเคเปิดเลยครับ1 2และ3ว้าว กับใบนี้นะครับ ใบนี้คือ Stronger นะครับ เฮ้ย เป็นรอยอะไรอ่ะ เป็นรอยมา งานเข้าแล้ว มีรอยมาครับ ไม่รู้เป็นรอยได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเป็นรอยมานะครับ โอเคไปลุ้นกันต่อไปครับ